โอเคครับ Yellow. How to spell yellow?
YELLOW
ตบมือให้น้องบิงโกนะคะ มาแล้วนะคะ ถึงจะหลับแต่หูก็ฟังคุณครูนะคะ เวลาเรียนนะคะ โอเค เก่งมากเลยค่ะ น้องบิงโกเก่งมากเลยค่ะ นอกจากเมล็ดมีสีเหลืองแล้วเปลือก ปกติเปลือกของข้าวโพดมีสีอะไรคะเด็กๆ เขียวภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก Green. Who can spell green for me? Be quiet ค่ะ This is the classroom ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ โอเค very good ค่ะ แม็กกี้คะ how to spell green?
GREEN green สีเขียว
อุ้ย G double E ใช่ไหมลูก Again เอาอีกที เอาใหม่ thinking.
GREEN green.
Very good. Clap your hand ค่ะ for Maggie นะคะ Green แปลว่าสีอะไรนะลูก สีเขียวใช่ไหมคะ Green แปลว่าสีเขียว เพราะฉะนั้นประโยชน์ของข้าวโพดเราได้รับรู้หมด